สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง inch วันนี้เราก็อยู่กันในเกม FIFA Mobile 20 กันเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็อยู่กับหมวด Head to Head นะครับก็สืบเนื่องมาจากว่าช่วงหลังๆนี้มานะครับผมก็ปล่อยคลิปออกไปเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปอีเวนต์หรือจะเป็นคลิป top 10 นะครับตอนนี้ผมได้ทำคลิป top 10 ขึ้นมานะครับในตำแหน่งต่างๆนะครับตอนนี้ก็ปล่อยไปประมาณ 3 คลิป 3 ตำแหน่งแล้วนะครับก็ยังเหลืออีกหลายตำแหน่งเลยนะครับแล้วก็ยังมีคลิปการแข่งขัน FIFA Mobile Division League ด้วยนะครับก็เลยห่างเหินจากคลิป Head to Head ไปนานนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กลับมา Head to Head กันสักหน่อยนะครับแต่ก็จะเป็น Head to Head แบบปกติไปก่อนนะครับเพราะว่า Head to Head กับเพื่อนๆทางบ้านก็คงต้องพักไว้ก่อนนะครับก็เนื่องมาจากว่าผมติดแข่งนะครับก็เลยต้องใช้ list รายชื่อในเกมนะครับเพื่อ add เพื่อนในการแข่งนะครับก็บางครั้งบางทีอาจจะลบเพื่อนบางคนออกไปนะครับก็เดี๋ยวพอเสร็จจากการแข่งขันแล้วก็ add กลับมาใหม่ได้นะครับก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็มาครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในเกมแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่รู้เป็นอะไรนะครับไต่แรงไม่ค่อยขึ้นเลยนะครับแพ้อย่างเดียวเลยนะครับ ก็เหลืออยู่แค่ 900,000 ฝ่าเองนะครับ รู้สึกว่าตัวเองรู้สึกอ่อนมากเลยนะครับตอนนี้ มาครับมาดูเกมกันดีกว่าครับดารามี่ วารานออกที่เดอะบอย สีดานครับถึงอยู่แปะทิ้งออกมาที่เดอะบอย วางมาที่กานาบี้โดนสไลด์ไว้ครับโรบาซัน กานาบี้จะได้ทุ่มนะครับทุ่มที่เดอะบอย กลับมาที่กานาบี้แทงออกมาที่เดอะบอยครับลูกนี้ยังไงหน้าประตูมีครับ โยนเข้าไปติดคานาวาโร เตะทิ้งออกมาก่อนครับฝั่งนู้น ทุ่มมาที่ดารามี่ชิปเป็นหนึ่งทีโอ้โหโดนเสียบไว้ครับคานาวาโรช้าไปหน่อย ยังครับลูดิเกอร์ยังตัดมาอ้าวโดนตัดกลับอีกมาเน่ยังไงครับลูกนี้อ้าวเตะทิ้งไปเลยครับเกิดอะไรขึ้น มาเน่ได้ทุ่มนะครับ ทุ่มมาที่โอบา โอบาพยายามจะไปเองเจอ2แหวกไปไม่ได้เจอบอลบิซาก้าปั๊มไว้ดารามี่ฝั่งเขาฮาวเวตเล่นกันสั้นๆกับดารามี่ ฟานไดวิ่งไปจะทันไหมโยนเข้ามาหน้าประตูโอ้โหโล่งๆครับยุงนี้ชนเสายังไงขึ้นเกิดอะไรขึ้นยังได้อยู่ยังตัดได้ ออกไปเองครับลูกนี้โอ้โหซ้ำแล้วออกครับ เกือบเสียครับลูกนี้อเลซอนบึ้มมาก่อนครับ อยู่ที่ ซีดาน พยายามจะไปเองครับติดเฮนเดอร์สัน โด ปั๊มกับเดอะบอย โดครับตอนนี้โอ้โหโดนเสียบล้มไปครับลูกนี้ใครฟาว เขาน่าจะฟาวแล้วนะครับตอนนี้ ไปเหลี่ยงไปเลยครับ อาริซอนเตะมาข้างหน้า ติดฮุมเมล ยังได้อยู่วาราน มาเน่ ออกไปที่โอบาเมยอง กระชากโอ้โห ออกปั๊มออกไปเองครับลูกนี้ เอ้าวันมิสก้าทุ่มไปไหนนะครับลูกนี้ เสียบลูกเตะมุมครับ ฟานได้ยังไงลูกนี้จบไหมเรียบร้อยครับ1-0ทำพลาดเองก็ต้องโดนลงโทษครับ มาดูเกมมันต่อนะครับอยู่ที่เฮนเดอร์สัน ออกที่อุมเมล เฮนเดอร์สัน โด ฮาแวตโดนลูดิเกอร์ปั๊มไว้ลูดิเกอร์แทงตามช่องมาเลยครับโอบายังไงครับลูกนี้หลุด2ไหมเรียบร้อยครับ2-0ฝั่งนู้นเล่นพลาดหลายจังหวะเลยนะครับ ครึ่งแรกครับใกล้จะหมดแล้ว ยังไม่เป่าครับกรรมการ ติดดูดิเกอร์ หมดเวลาครึ่งแรกนะครับโดนนำนะครับฝั่งนู้นนะครับผมนำดู2-0นะครับ มาดูเกมครึ่งหลังกันต่อนะครับ ฮาวเวต มิลินโควิดซาวิก ออกที่ฮุมเมล เฮนเดอร์สัน โด จีมาครับโอนวารานแย่งไปสีดานมองแล้วเพื่อนอยู่ไหน ออกมาที่รามี่พลิกมา1จังหวะติดครับโรเบอร์สันยังได้อยู่ซีดาน เดี๋ยวก่อนดึงไว้ก่อนครับแป๊บนึงติดคานาวโร กำลังจะสวนครับ สวนขึ้นมาแล้วฮาแวตแทงทะลุช่องมาครับโอ้โหลูกนี้ล้ำหน้าไหมไม่ล้ำโอ้โหล้ำหน้าครับ ถ้าไม่ล้ำนี่เสียประตูแน่นอนครับลูกนี้ แต่มองแล้วมันน่าจะล้ำครับ บันไดเตะโยนยาวขึ้นมา อยู่ที่ดารามี่ แทงออกปีกมาครับดารามี่ทันไหมไม่อ้าวลูกนี้ยังไงโด เจอคามาโรปั๊มอยู่ครับ โรเบอร์สันโดนซีดานตัดไปได้ ออกมาที่เดอะบอยขวางยาวที่โอบามิยองครับลูกนี้จะได้โยนครับโดนมาเสาสองยังไงโดนโด 3-0 ไหมครับ ผมมองเห็นแล้วครับเสาสองไม่มีใครประกบเลยนะครับ ต่อครับ อยู่ที่เฮนเดอร์สัน วานบิสซากาเฮนเดอร์สัน ออกมาที่วิลินโควิดซาวิกโดนฟานไดปั๊มไว้แทงทะลุช่องมาครับโอ้โหติด ถ้าหลุดเมื่อกี้นี้ไปได้เป็นประตูแน่นอน โอ้ยพลิกมาสวยมาแน่อ้าวต่อยังไงครับลูกนี้ซีดานไปเอาคืนมาได้ แต่ละมี่ยังไงพลิกมาติดโรเบอร์สันโดนปั๊มล้มไปแล้วหนึ่ง ซีดานยังไปอยู่ยังไม่หยุด เฮนเดอร์สันพยายามจะเลี้ยงจี้ขึ้นมา ลูกนี้โอ้โหเตะผมต้องเตะทิ้งเลยนะครับเขาพยายามจะชิปข้าม ยังอยู่ที่เดบอย ขวางมาที่ โอบาเมยองครับพลิกไปหนึ่งหลุดมาไหมหลุดมาแล้วครับยังไงฮุมเมลเอาไม่อยู่วานบิสกาอีกหนึ่งครับหลุดมา2โยนโอ้โหติดฮุมเมลกลับมาเอาคืนไม่ได้ เสียดายครับลูกนี้เดอะบอยยังได้อยู่แทงออกมาที่โอบาสามเลยติดเฮนเดอร์สัน ยังได้อยู่ครับมาเน่พลิกมาครับแทงออกมาที่ซีดานโยนเข้ามาหน้าปากประตูมีดารามี่โอ้โหเข้ามือครับดอนนารุมา นัวเลยครับลูกนี้ กรรมการก็เป่านกหวีดหมดเวลานะครับก็สรุปว่าเกมนี้ก็ชนะไป3-0นะครับ ก็เดี๋ยวเราก็มาต่อกันอีกสักหนึ่งเกมนะครับ มาครับเราก็มาต่อกันในเกมที่2นะครับ เจอกับโออ134เลยนะครับ มาครับเกมเริ่มแล้วนะครับ ดารามี่ ออกมาที่ซีดาน คานาบี้หลุดซานโชมาได้ครับหนึ่ง โดนคานาวาโรปั๊มไว้อ้าวไม่ออกด้วยยังไงลูกนี้อ้าวเตะมาอย่างนี้ยังไงครับโรนโดพลิกมายังไง แทงออกมาที่ โอบาติดอ้าวติดขาเฉยเลย ยังครับอยู่ที่ซีดาน โรนโด เตะทิ้งออกมาได้มาแน่ ยังครับโดนบี้อยู่ตอนนี้ ดิเกอร์ แทงออกมาที่ซีดานครับ แทงทะลุมาที่ดารามี่ยังไงลูกนี้โดดข้ามมา หน้าประตูมีไหมได้โยนไหมลูกนี้โอ้โหยังไม่ได้โยนครับ โดนกวดกลับไปเอาคืนมาได้ ซันโชโดนกานาบี้ปั๊มไว้ แทงออกมาที่ดารามี่ ดารามี่พยายามจะชิปเลยครับลูกนี้หนึ่งลูกไปหนึ่งลูกก่อนเข้ามือดอนนาดูมา ยังครับลูกนี้ ดิเกอร์ ถ่ายออกมาที่กานาบี้ติดซันโช ฟาวครับลูกนี้ กานาบี้ได้โยนนะครับผมจะโยนเข้าไปหน้าประตูเลยนะครับแล้วโลนดุนมงเอานะครับ ได้ไหมโอ้โหมงทิ้งออกมา อยู่ที่โด ลากยาวมาเลยติดกานาบี้ ลูกนี้ยังไงกองหลังไม่มีผมไปไหนหมดฟานไดยังไง ถึงไหม เทียโก้ โอ้โดดอลิซอนโดดโอ้โห ลูกนี้ซีดานจักรยานอากาศเข้าไปอีก เสียไป1-0ครับ ไม่เป็นไรครับเอาใหม่ดารามี่ เดอะบอย มาเน่ เดอะบอยแทงต่อมาที่มาเน่แทงทะลุมาที่โอบามยอง โอบามยองยังไปได้อยู่โยนมาเสาสอง สีด้านมงโอ้โหอะไรครับลูกนี้ไม่ได้อีก กระตุกไปหมดแล้วครับตอนนี้เน็ต ซาบิเซอร์โยนข้ามมา ไม่มีใครเลยด้วยฮาแวต ลูดิเกอร์ โอ้โหโดน2ลูกแล้วครับ2-0โดน2ลูกครับครึ่งแรกหมดเวลาครึ่งแรกครับ มาดูต่อกันครึ่งหลังนะครับ ซันโชกระชากหลุดมายัง ดิเกอร์วิ่งตามไหมครับ ปั๊มออกเป็นลูกออกหลังนะครับเสียลูกเตะมุมนะครับลูกนี้ สีดานโยนเข้ามานะครับหมงตั้งไว้ก่อนผมเตะทิ้งไว้ก่อนกันนะบี้ ติดซันโช อยู่ที่ซีดาน กันนะบี้ อ้าวโดนปั๊มกับซีดานยังไงครับลูกนี้กันนะบี้เอาคืนมาอ้าวใครได้ครับลูกนี้งงๆอยู่เอาผมได้ครับ ทุ่มมาที่ดารามี่ เอ้าทำออกเองอีกโอ้ ซานโชได้ทุ่มมาครับ โยนเข้ามา หาแวตได้ยิงครับลูกนี้หม่งมาได้ครับโรนโดยังไงลูกนี้เอาหลุดครับ ตีเสมอได้ไหม โอ้ยผมยิง สีดานยังได้อยู่ ทะลุมาที่ดารามี่เอาโอบามยอง เหมือนตอนนี้ผมหลุดไปแล้วนะครับ แดงนะครับเน็ต ยังตีเสมอยังได้มาลูกหนึ่งครับเป็น2-1ครับลูกมงจากวาราน เน็ตผมมีปัญหานิดหน่อยนะครับลูกนี้2-1ครับเวลายังมีครับยังพอแก้ตัวได้ โอ้ยปั๊มการซันโชกานาบี้ นิเกอร์เอาคืนมาได้ไหมไม่ได้ด้วยซันโชนี่เหนียวจริงครับมงทิ้งออกมายังอยู่ที่ลูดิเกอร์ กูลูดิเกอร์แตะยาวมาติด โดฝั่งเขา เจอกับวาราน โอ้โหลูกนี้ออกครับ ออกไปแล้วครับลูกนี้ มาเน่ แทงเข้ามาที่โอบา โอบามาคนเดียวก็ได้ครับชีฟมาครับลูกนี้ยังไงดึงโดไหม โดปาดไปได้ยังไงลูกนี้ โอ้โห ได้ลูกเตะมุมครับ โยนเข้ามาฟานไดเอาคืนได้ไหม โอ้โหมงทิ้งเข้าไปก่อนครับยังเป็นลูกเตะมุมอยู่ โดนเข้ามาเข้ากลางที่โอ้โหได้ไหมครับลูกนี้ตีเสมอได้ครับเป็นลูดิเกอร์นะครับยังได้ครับ2-2ครับ ช่วงนี้เน็ตผมมีปัญหามากเลยนะครับโอ้โหตอนนี้90แล้วครับกรรมการจะเป่าไหมโด ยังไง เป่าแล้วครับสรุปก็จบกันไปนะครับ2-2นะครับ เน็ตตะกุกตะกักมากเลยนะครับก็ต้องขออภัยนะครับสำหรับภาพนะครับถ้าไม่ชัดหรือว่าสะดุดยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ สรุปแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบกันไปได้ด้วยดีนะครับก็สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับน่าจะเป็นกิจกรรมใหม่นะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงนิดๆหน่อยๆนะครับว่าไม่รู้จะมาเมื่อไหร่นะครับสำหรับจะเป็นกิจกรรมอะไรนั้นก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ